ไม่ปิด
จะหาว่าเราง่ายไหมวะ
มา
รอแค่นี้ก็กลับ
เออจับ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 ระวังร่วงนะลูกห้ามนะครับ
แล้วไม่ควรกลับมาดิ
ตกแตกตกแตกตก
ไม่ได้อีก
ตกแตกตกแตกตก
เราต้องกลับ
บอก
ถ้าโมจิไง
ปิดไปเลยคุณป้าลูกไม่ดู
เขาพูด
จับมาก็หาว่าเห็นแก่เงิน
อ้าวเฮ้ย
ทำไงดีวะ
เฮ้ย
พี่วุฒิพี่กลับมา
หมายว่าทีวีเขาพูด
คุณป้าปิดไปเลยไม่ดี
เคยฉีกเคยฉีกรักรักอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ
คือมันไม่ข้างในสามารถนอนได้
มันนอนไหม
นอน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 
มันนิ่ม อาชีเดี๋ยวล่วงเตียง
เตียงมันไม่มีอะไรเลย นอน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 
เดี๋ยวหัวปกอ่ะเดี๋ยวหัวปกอ่ะ
แทนขึ้นพาพา นอนนอนนอน แทนแทนแทนขึ้นพา นอนนอนไม่ไม่คนไหนดูไหนไม่ดูไหนอะไรอันนั้นนอนนี่ดิตำเนี่ยตัวเด็ดดิดูนั่นนี่ไงนั่นนี่นั่นนี่ไม่ไม่ไม่ได้นี่นั่นนี่
น้องเป็นอะไรน้องเป็นอะไรคุณแม่หนาวจังเลยคุณแม่ขอยืมผ้าห่มอาชีหน่อยคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอยืมผ้าห่มหน่อย
ไม่
หนาวอ่ะ
ถ้าคุณแม่ถ้าคุณแม่หนาวต้องลงมา
เอ้าแล้วเขาเหมือนน้องร่วงคุณแม่จะจับยังไง
บัจับด้วยตอนนี้แต่ถ้าไม่ลงก็ต้องอดทนนะคะ
โอ้ยอาชีอาชีอ่ะไม่เอา
พี่มีของประจำตัว
ได้ไงมีเงินได้น้ำ
ยังประจำ
ยัง
ตัว
อันไหน
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เข้าประจำตัว
ไม่ไหน
อยู่นะเที่น้ำดีกว่า
แม่
น้องมันชอบน้องมันชอบอันนี้ลูก
ไม่ชอบ
น้องมันชอบชอบจับเล่นไฟขอหน่อยครับพูดดีๆขอหน่อยครับพี่นะครับขอหน่อยครับ
ไม่ได้
พูดดีๆพี่นะครับขอหน่อยครับ
ให้นายหยิบก่อนแล้วก็เป็นคนอยากเล่นด้วย
คุณแม่เข้าใจแต่ตอนนี้น้องเบบีไหม
เบบี
แล้วพูดรู้เรื่องไหม
ฮาชิมันมีว่านกหวีดด้วยนะนี่เอาไหม
ขอบคุณครับก่อน
อ่างั้นฮาชิเอานี้ไป
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาพี่
เอ้านิสัยนิสัยคุณแม่รู้
บู บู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  ใช่ ดูนะคะเชฟนักเรียนทั้งหมดแถว ดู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 
แต่ว่าแกเข้าใจว่าแกมีมี
ดูนักเรียนทั้งหมดแถว
ศักยภาพมีความ
ต้อง
ชี้ครับกุ้ง กุ้ง
มีอะไรหลายอย่าง
เรียงตามแถว
วันที่ที่เราไปไปสัมภาษณ์แกที่สนามนะจำได้ไหม
กุ้งเร็ว มาสิ
กุ้งไหมกุ้ง
เอากุ้งไหม
อ่าใช่ครับ
หนู
ครับ
นายหนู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 
จากจากฟังจากสัมภาษณ์แก แกมีจุดมุ่งหมายอ่ะ
ครับ
นายหนูนาย
แกจะเข้ามา
เอากุ้ง
หนู
ตอบโจทย์
กุ้ง
นาย
ของพวกเรา
กุ้ง
หนู
ให้ได้ในการจะพาเราไปที่สองให้ได้
ไปไหนละ เฮ้ยคุณฟ้าหาย
ฟังจากสัมภาษณ์แกเนาะ
กุ้งกุ้งเร็ว
แต่
ครับ
โอ้ย
ด้วย
เอากุ้งมาให้ป้าหน่อย
หลายๆเหตุหลายๆอย่างผมเข้าใจนะคือ
เอากุ้งมาเร็ว
หนู
ไหนจะเรื่องนักเตะ
เหนื่อย
มาอุ้ม
ไหนจะ
ลูกมากินกุ้งก่อน
เรื่องอะไรหลายๆอย่างที่แบบ
อันนี้ไง
อิ่มแล้วมั้ง
ผมว่าแกคิดเยอะไปนิดนึง
อิ่มไหมครับ
มันเลยทำให้มัน
ครับ
อิ่ม
มัน
แม่ดูนะ
แล้วครับ
มันประจวบเหมาะกันทุกๆอย่าง
แม่คะ
มันเลยกลาย
ดู
นะ
เป็น
นะคะ
ไม่เอาไม่ไหวแล้วหน
ผมน้อยออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
าวไม่เอา
นะแป๊บเดียวเดี๋ยวนะคือจริงๆ
อืม
โอ้ยคนมันหนาวเดี๋ยวไม่นั่น
ก็
ไม่
เลย
ก็ก็แกก็ไม่อยู่แล้ว
นั่น
เดี๋ยวคุณแม่ไม่อยู่แล้วนะ
ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือ
ไม่ใช่ คนใน
เราดูโค้ชใหม่แก
หนาวขอก่อน
ในอย่างแม่
เชื่อว่าจะเข้ามาตอบโจทย์
ไม่
แบบนี้
จะเข้า
เอา
คุณแม่คะ
มาแก้ไขใน
แล้ว
นะเห็นหนูหนู
ในส่วนที่มันยัง
ทำแบบเนี้ยเขาไม่ได้เล่นนะเขาทำแบบเนี้ยเอาห่วงยางมาวางกะ
ยังเป็นช่องโหว่บกพร่องของเราทีมอยู่ได้หรือเปล่าไง ครับผม
โอเค
อย่างเนี้ย
พี่เหยิน นักตอบเสียใจเสียใจอ่ะ
น้องภาพแบบเนี้ยแบบเนี้ยค่ะ
แบบต้องมาล่ำลากันเนาะก็
ค่ะ
ก็ก็อย่างที่บอกนะครับผม
แล้วเขาก็เอาหมอน
ผมอัปเดตนิดนึงตอนนี้
แบบเนี้ย
ตอนนี้ผมยัง
แบบเนี้ย
แล้วคุณป้าเปิดเสียงดังทำไมมันก็
อยู่ยังอยู่พิษณุโลกครับโค้ชหนุ่มจะเดินทางกลับบ้านพรุ่งนี้
เข้าโทรศัพท์คุณแม่ส
นะครับ น่าจะกลับิบ้านที่เชียงรายนะครับ
ดูอะไรนะคุณป้าโอ้
อาจจะกลับบ้านที่เชียงราย หรือแกจะแวะพัทยาต่อไม่แน่ใจนะครับ
ย
แต่ว่าอ่าเห็นแกบอกว่าพรุ่งนี้จะเดินทางกลับบ้านนะครับ
ดูอะไร อุ้ย
อุ้ยขอโทษขอโทษค่ะ
ก็คือ อ่าเก็บเก็บข้าวของนะครับ แล้วก็
ขอโทษ
อำลาเด็กๆแล้วก็อาจจะกลับบ้านไปพักผ่อน
ขอโทษค่ะขอโทษ
แล้วไปทำน้องทำไม
นะครับ แล้วก็ อ่าหลังจากนั้น
ดีดูดีดูดี
นะครับก็เป็นธรรมชาติของโค้ชฟุตบอลนะครับ ก็คือหลังจากพักผ่อน
นะนะตรงนี้คุณแม่ถ่ายวิดีโออยู่
อ่าจิตใจสภาพจิตใจพร้อมแล้วแกก็น่าจะพิจารณาเรื่องของการ
นะ
อ่ารับงาน นะครับทำทีมต่อไป
อ่าน
ซึ่งผมก็เป็นตัวแทนของพี่ๆทุกคนเนาะทั้งสามคนแล้วก็ทางของแฟนคลับวิโรซีก็ต้องขอบคุณโค้ชหนุ่ม
แบม
เฮ้ย
นะครับตลอด
แบ
เดี๋ยวน้อง
ระยะเวลา
มแบม
ร่วงโอ๊ย
ที่ผ่านมาตั้งแต่
แบม
ฮานะค่ะไม่เอาอย่างนี้ค่
วันแรกที่ วันแรกที่แกเข้า
แบม
ะ
มาคัดเลือกเยาวชน
แบม กัน
เอาแปรงฟันใช่ไหม
นะครับจนถึงวันสุดท้ายนะครับคือ
ไม่ใช่
ใช่
อ่าเมื่อวานนะครับ
ไม่ใช่
ใช่ไม่
แกก็
ไม่ใช่
เต็มที่นะครับทุกๆสิ่งที่ทำได้นะครับแต่ว่า
อย่าบังกล้องสิกล้องมันถ่ายอยู่นะนะลูกทำไมก็จะจะบังกล้องยังไงครับ
อย่างที่ผมบอกนะ บางทีผมก็ไม่ได้เข้าข้างแกนะแต่ผมบอกว่าบางทีอ่า
มานั่งข้างหลังดิลูกกล้องมันถ่ายอยู่
ถ่าย
เราตีความแกไม่ได้นะครับแล้วก็
อาชี เอาเก็บไว้ดูมันตลกดี
สุดท้ายแล้วปัญหาต่างๆนานามันเข้ามาสู่ทำให้
ขอแม่ดูนกหวีดนกหวีด
ทำให้อ่าไม่ไม่เป็นดังใจนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ย
นกหวีดนกหวีด
จากไปนะครับแกอ่าไม่ใช่แกจากไปเนี่ยทุกคนเข้าใจ
เดี๋ยวล้มลูก
นกหวีดนกหวีดนก
นะครับทุกคนเข้าใจแล้วก็
เอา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 อย่าเดินไปไกลมาก
จบลงด้วยดี นะครับกับผมใช้คำว่าจบลงด้วย
เดี๋ยวล้มฮะนะ
นกหวีดไปไหน
ดีกับสโมสร นะครับ กับเด็กๆนะครับแล้วก็กับแฟนคลับทุกคน่
นกหวีดอยู่นี
คุณแม่ค่ะลูก
นะครับก็ ก็อวยพรให้แก
อันนี้คือที่พักใช่ไหม
เดินทางต่อไปในเส้นทางสายฟุตบอลแล้วก็
อาชินเดินไปแล้วน้ำลายพี่
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวฟุตบอล นะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสได้เจอโค้ชหนุ่มอีกนะครับก็แกก็
แม่กินเพราะว่าไม่ใช่ของกิน
กินไม่
friendly
ทำ
ได้
เหมือนเดิมนะครับ
แบบนี้
ก็อยู่กับเราเนาะโอเคขอให้โค้ชหนุ่มโชคดีทุกคนนะครับ
ทำไม่เป็นหรอก
ครับ เดี๋ยวโค้ชต้นเข้ามาพี่เหยิน
เอ้ยเอ้ย
เอ่อ ผมก็
อืมไม่เป็นไรใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาดอะเนี่ยฮานะมันมันสามารถบาดบาดมือเลือดได้ลูกมันแบบ
ศูนย์ สามเก้าคุณเท่าไหร่นะคุณนะผมเห็นข้อความคุณอยู่นะคุณเจ็ดว่า พี่ต้นนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะเข้ามาในสายนะครับแกน่าแกน่าจะฟังอยู่นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะพูดถึงเรื่องเกมนะครับแล้วก็เรื่อง
ดึงขึ้นมาปุ๊บเหมือนกระดาษอะ ขาดเลย
เอาไหม
ของที่เป็นกระแสตอนนี้เรื่องผู้กำกับคนใหม่นะครับใคร
ขอกันดี
อยากถามอะไรพี่ต้นหรือพี่ต้นบอกอะไรก็บอกได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า
ๆอย่าหา ไม่เอา
กระแสข่าวที่บอกมาจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือเป็นแค่ข่าวลือหรือดิวได้ไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวพี่ต้นจะเข้ามานะครับ
ขอโทษครับ
แต่ผมแต่ก็ฝากบอกโค้ชใหม่อย่างเดียวเลย
ไปทิ้งรถบัส
ครับ
อย่าไปรู้จักไอ้
เอ้ย
อย่าไปสนิทกับไอ้แฟร์กับไอ้เกมสองคนเนี่ย
จริงจริง
อย่าอย่าไปสนิท
พี่
อุ้ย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 
พี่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 เหยินอ่าพี่ต้นก็อยู่ในไลน์อยู่แล้วเนาะ ครับ พี่ต้นกดเข้าได้เลยครับ เพราะว่าผมผมบอกแกไปแล้วเมื่อสักครู่เนี้ย
คุณหมอคุณเจ้าคุณเจ้า
แต่ไม่แน่ใจว่าแกกดยอมรับเข้ามาหรือยัง
คุณวะ
โอ้ย
หมอนู่นไหนคุณวะ
ครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวแฟนๆทางบ้านนะครับรอ
ใครอยู่บนฟ้า
คุณวะ
คอมเมนต์นะครับที่
ใครอยู่บนฟ้า
ถึงพี่ต้นเดี๋ยวรอพี่ต้นเข้ามาสักครู่นะ
เอ้ย คุณหมอ
บอกแกก่อนเลย
ใครนะ
นะ
คุณหมอคุณวะ
คุณหมออยู่บนฟ้าเหรอ
ไม่แน่ใจ อ่ะพี่ต้นเข้ามาแล้วโอเค
คุณหมอทำไมอยู่บนฟ้า
บายบาย
ไว้แรงใครอะไรไปไปขอโทษกันด้วยนะไอ้พวกแฟนบอล
ข้าว
แฟร์เนี่ย
ฮะ
กุ้งน้ำเปล่า
อ่ะ โอเคพี่ต้นมาแล้วนะครับพี่ต้นสวัสดีครับ
อะไรนะ แปรงฟัน
กินนม
แปรงฟันเหรอ
กินนม
โอเค
แปรงฟันเหรอ
ไม่ได้
อ่าพี่ต้นอยู่กับ
แปรง
พวกเรานะครับ
เพราะ มันได้อยู่
มีผมเดอะน็อกมีแอดเหยินมีอ่าพี่พลมีพี่ตุ๊กนะครับ
แปรงวันอยู่
โค้ชคีย์บอร์ดเก่งหลังเกมเหมือนเดิมพี่ต้น
นมไม่ได้
เออพอแปรงฟันแล้วกินนมได้ไหม
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสองประเด็นที่ให้
ไม่ได้
เออ เพราะว่าฟันจะผุใช่ไหมครับ
เกม ที่จบไป
กินน
นะครับ
ม
ผลการแข่งขันมันมันไม่เป็นอย่างใจนะครับ
กินนะ กินนะ
การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่มันมีประเด็นเป็นยังไงบ้างครับพี่ต้น
ไป ไกล อืม
ครับก็เอาเรื่อง
บอกพี่หานะสิบอกพี่หานะหันไปบอกพี่หานะ
เรื่องแรกก่อนเนาะเรื่องผลการแข่งขัน นะครับก็อยากจะ
อืม
อยากจะบอกน้องๆหน่อยว่ามันมันก็
อืม อื ม
กินไรบอกพี่หานะด้วย
เป็นเรื่องปกติของการแข่งขันกีฬานะครับที่เรามีแพ้มีชนะมีเสมอแล้วก็แพ้แพ้ไปแล้วมัน
ไม่ได้ กินเนี่ย อืม
ผมว่ามันมันเสียใจแล้วมันก็เสียดายมันแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ต้องมาโฟกัสกันใหม่ใน
ให้ ให้ให้พี่หานะกินไร
อม
แมตช์ต่อไป
อมอะไร
นะครับอีกเรื่องก็คือเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินก็น่าจะเห็นทุกคนน่าจะเห็นตรงกันนะครับว่า
ลูกลูกอม อืม อื ม
อมลูกอมฟันผุนะ
กับผู้ตัดสินคนนี้ไม่รู้เป็นหลายๆปีนี้เราเตะมาเนี่ยเราเจอผู้ตัดสินคนนี้ตลอดเลยคือทำไมทำไมถึงจับกรรมการคนเดิมมาอยู่ได้ทั้งๆที่
ฟันผุนะ
อันนี้
แบบ แต่แต่ละครั้งที่มาก็
อมลูกอมฟันผุนะ
จับ ค้านสายตาเราตลอด
เธอจะยอมฟันผุแปรงฟันเหรอ
คือ มาตรฐานอาจจะไม่ดีพอแต่ไม่เคยเห็น
ฟันผุนะ
ส่ง
หมอไม่ให้กินนะลูกอมมาฟันผุนะ
ตัดสินคู่ของเรานะครับอันนี้ก็พี่เชื่อว่าแฟนบอลทั้งสนามรวมทั้งทุกคนที่ดูถ่ายทอดสด
ลูกกลุ่มผู้ตัน ยี่สิบ ร้อยสิบครับ
ฝากไปถึงฝ่ายจัดหน่อยถ้าเป็นไปได้ก็จัดคนอื่นมาเป่ามั่งแล้วกัน
ร้อยร้อยสิบ คุณเอิญค่ะ
เป็นคนนี้คนเดียวเลยนะพี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ตัง
ช่วงช่วงระยะหลังเนี่ย
ตังยืม
คือคือจริงๆคนนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้แต่ผมาหลายฤดูกาลแล้วจำได้แมตช์หนึ่งที่เราเจอเชียงรายซิตี้
ขอบคุณค่ะ ลูกอมโบ ตันยาสีฟันคอนเกต สบู่วิเศษวิเศษจริงจริง
มันจะมีลูกหนึ่งที่แบบเราได้ยิงเป่าจุดโทษเงี้ยแล้วก็
ปากกระเป๋ายิ
ทีมเชียงรายซิตี้กระโดดแบบกางแขน
งฉุบ
ลูก
ชูสองมือเลยคือบอลไม่โดนแขน
ลูกอมโม
เฮ้ย
นอนเย็น
กรรมการเนี่ยก็ไม่เป่าให้จุดโทษ
ลูกอมโม
แต่พี่คาใจกับคนเนี้ยตั้งแต่
ดายาสีฟันคอนเกต
แมตช์นั้นแล้วพี่ก็เลยจำได้ว่า
เอา ร่วงอาชิ
เกิดขึ้นมาเป่าเนี่ย
ร่วงเตียงนะ
อีเด็ด
ให้ประโยชน์ตรงนั้นไปเลย
ชี้ลุกขึ้นมา โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยก
โยกแยกเลย
โอเค นะครับอ่ะพี่ต้นแล้วพอผลการแข่งขันมันไม่เป็นดั่งใจนะครับก็อย่างที่อย่างที่ทราบมาแหละพี่ว่า
ในนี้ จับมือ จับดี ทำไม่ได้
หลังเกมก็
มัน
โค้ชหนุ่มก็ประกาศนะครับลาออกอย่างเป็นทางการก็
มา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  มามา
อะไรนะ
แสดงสปิริตได้คุยกับโค้ชหนุ่มบ้างไหมครับพี่ต้นหลังจากที่อ่าแกแสดงสปิริตลาออกแล้วเราคุยกันว่า
เฮ้ยอย่า เดี๋ยวร่วง
ยังไงบ้างครับ
ครับก็กับเคสของโค้ชหนุ่มนี่คือต้องเรียนทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆเนี่ย
อาชิร้องเพลงก่อนไม่เอาแล้วร้องสิ
มีการพูดคุยกันไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ที่เราเสมอสามแมตช์ติด
มัน เรียนน
ที่สามที่เรากับแม่สอด
ไม่เอาแล้วร้องยังไง
จากนั้นก็มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคต
แม่
จากนั้นโค้ชหนุ่มก็โค้ชหนุ่มก็ถามพี่ว่า
แม่วัน
โอเคคุณป้าลูกบอกแปรงฟันเอายาสีฟันมา
จะเอายังไงจะปลดเลยไหมหรือว่าแบบ จะรอดูสถานการณ์ก่อนอะไรประมาณนี้นะ
นอน
ซึ่งช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราได้หยุดพักกันพอดีในสัปดาห์
นอนนอน นอนพัน
อะไรนะครับ
พี่ก็เลยคุยกับโค้ช
นอนพัน
นอนแปรงฟันเหรอ
หนุ่มไว้เป็นเป็น
นอน
อ๋
สัญญาใจกันว่าเอางี้ละ
พัก
อ
กันยังไม่ปลดนะแมตช์นี้
ทำให้พี่ฮานะดูดิแปรงฟันทำไง
เอาเวลาที่เราได้พักเนี่ยประมาณสองวีคเนี่ย
แม่เอง
ไปปรับจูนทีมให้มันดี
ทำไงลูก
แม่
ก่อนทั้งเรื่องเกมรุกเรื่องเกมรับ
เอง
ทำไงอะ
แล้วก็พี่
เ
แปรงเอง
ก็ตั้งโจทย์ยากไว้ให้แก
อง
แปรงเองทำไงอะ
ไปว่าสองแมตช์ในเกมลีก อีกสองแมตช์ต่อไปเนี่ยก็คือแมตช์ที่
มันใช่อย่างนี้เหรอ
ที่เราเจอปิซาร่า
เป็นแบบนี้
แมตช์ เนี่ยมันต้องได้หกแต้มถ้าผลงานมันไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ยก็คงต้องแยกย้ายกันซึ่งจะปล่อยให้ผลงาน ทำไม่ได้อย่างที่เรากันนะครับก็เลยโค้ชหนุ่มก็แสดง
อยากเล่นเรื่องอ่ะ
เล่นไม่ได้ร่วง
สปิริตลาออก นะครับหลังจากที่
มาค่ะพี่
มีการล่ำลากันเนี่ยเมื่อคืนพี่ก็ได้คุยแยกหนุ่มก็ก็อวยพรไปว่า
อ่าแล้วก็มาทำอย่างนี้มาทางนี้ เอาหัวมาทางนี้ เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงเตียง
ขอให้โค้ชหนุ่มโชคดีขอบคุณที่เข้ามา
เพราะว่าฮานะตัวใหญ่
ช่วยพิษณุโลก เอฟซี
ฮานะต้อง
โอ้กุมมาไหนโอ้โอ้
นะครับถึงแม้ว่า งานมันจะไม่เป็นไปอย่าง
โอ้กุม
อะไรนะ
ที่หวัง
บูตันดีอยู่
แต่ก็ขออวยพรให้โค้ชหนุ่มประสบความสำเร็จในอนาคต
เยวอมโบตัน
ใจอยู่
ครับ พี่ต้นมันจะ
ยายไรยายจิ
ใจอยู่
มีประเด็นที่ที่แฟนบอลถามมา
ยายจิ๋วเหรอ
ไอ้ทูถาม
เยอะเรื่อง อ่าผู้เล่น
ยายหลุด
เออ
ครับมันจะ
ก็
ถาม
มีผู้เล่นบางส่วนที่อ่าเป็นผู้เล่นของของโค้ชหนุ่มซึ่งอ่าผม
ก็ก็ก็จะ ก็ก็ก็ ก็ก็ก็
ผมผมได้ทราบมาเบื้องต้นว่าแกแกคุยแล้วล่ะว่าอ่าผู้เล่นพวกเนี้ย
ก็ก็ก็ ไม่จริงมาทูถาม
จะยังใช้งานอยู่กับเราอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวแล้วพี่ต้นได้คุยประเด็นเรื่องผู้เล่นที่มาโค้ชหนุ่มหรือว่าผู้เล่นที่ที่ที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ
เอ อ
คือเรื่องของผู้เล่นจริงๆตรงนี้ทุกคน
เด้งเด้ง
ที่
อาชีอาชีอาชีเล่าใหม่ดิก๊อกก๊อกเปิดประตูแล้วทำหน้าให้คุณป้าดูดิอย่ามาโยนมาทูถามคุณป้าหันมาฟังลูก
ยังไม่ใช่ว่า มาโค้ชแล้ว คุณก็ต้องไปด้วยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ทำหน้า อาชีเล่าใหม่
พี่ยังให้โอกาสทุกคน
อาชีเล่าคุณป้าหันมาฟัง
ถ้าเรา
ก็ก็
เออมา
ตั้งหัวหน้า
ก็ก็ก็เปิดประตู
สิบคนให้
ก็ก็ก็
โยมมาทู โอ้ยเห็นหน้าตลกเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ใช่อย่างตลกอ๋อ
ยังตลกอ่ะ
น้องบอกชอบอ๋อ
มีอ๋อ
อ๋อ เออนิ่งตก นิ่งตกไม่มี คุณไปเลยจบแล้ว
ต้นก็มานะครับในเบรกที่สองเราอยากให้
เบ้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  เบ้
เลยเนาะพี่เนาะช่วงช่วงระยะหลังเนี่ย
เบ้เบ้
ตลกค่ะชิ อันนะ
ครับครับ
ไปนอนดูน้องตรงนั้นแหละเดี๋ยวน้องมันจะเล่นตลกให้ดู
ไม่ไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้แต่เป็นมาหลายฤดูกาลแล้วพี่จำได้แมตช์นึง
นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่ง
ครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไปตามเป้า
อ๋อทำไมอ๋อ
เยอะอ่าผู้เล่นพวกนี้
อ๋อทำไมอ๋อ
จะยังใช้งานอยู่กับเราอะไรเงี้ย
อิน
อ๋อทำไมทำอ๋อก่อนดิ
ซึ่งส่วนตัวแล้ว
อ่า
ทางนู้นหันไปหาพี่ฮานะอ๋อทำไงอ๋อ
คุยประเด็นเรื่องผู้เล่นที่ต้นได้คุยประเด็นเรื่องผู้เล่นที่มาโค้ชหนุ่มหรือว่าผู้เล่นที่
อ่า อ่า นั่ง
ที่ที่อยู่ตอนนี้คุยประเด็นเรื่องผู้เล่นที่มาโค้ชหนุ่มหรือว่าผู้เล่นที่
ของ
ทำไม
ที่อยู่ตอนนี้
โอ้
นี้แค่
บัวจัดที่ได้
ไม่อะไรจริงๆก็คง ยังไม่ใช่ว่าคุณมาโค้ชแล้วโค้ช
แบง
ลูกอมโบตันอะไรอ่ะลูกอมโบตันของใครอ่ะ
บางคนไม่ต้องไปด้วยผมว่าไม่ใช่อย่างนั้น นะพี่ยังให้โอกาสทุกคนอยู่ว่า
เยอะจัง
เดี๋ยวถ้าเรามีการแต่งตั้งหัวหน้า
ตาเต็มครับ
คนใหม่เมื่อไหร่เนี่ย
ใครอ่ะ
ตาติ่ม
เดี๋ยวให้โค้ชคนใหม่ตัดสินใจ
ใครอ่ะลูกคือใคร
นะครับผม
เขาเขาคือใคร
อยู่ที่การฝึกซ้อมของแต่ละคนว่าทำได้ดีขนาดไหนแล้วก็จะเอาชนะใจ
ใครลูก เขาคือใครยายตุ่มยายติ๋มอะไรอ่ะ
อ่ะ โอเค งั้นเข้าเรื่องแล้วก็เดี๋ยวถาม
ตาติ๋ม
คือใครอ่ะ
เลยเนาะพี่ต้นเอาเท่าที่
ตาติ๋ม
มันคือใคร
เอาเท่าที่พี่ต้น
ตาติ๋ม
คือใครครับ
พูดได้นะครับ
ตา
จีมิ
เอาที่พี่ต้นอ่าสะดวกให้ข้อมูลนะครับ
ติ๋ม ย้อยย้อยที่
ใน
โอ
หลังจากที่เราโค้ชหนุ่มแล้วพี่
มตาตา ย้อยที่
แมตช์ที่เหลือนะครับใครเป็นอ่า
ลูกอมบุตรนี้ย้อยที่
ดูแลทีมนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนต่อแล้วก็
ร้อยสิบ
มา
หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่มีแนวโน้ม
นะอย่า
ลูกอมบุตร
ว่ายังไงบ้างครับภายใน
นะขยับ
นี้
โค้ชคู่นี้เนี่ย
หน้าตรงนี้
ย้อยที่
ครับในเรื่อง
บังกล้องเขาไม่เห็นหน้าน้อง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ก็แน่นอนว่าเราคงจำเป็นต้องใช้โค้ชที่มีประสบการณ์
เวลาพูดตลกครับ ลูกอมโบตันร้อยสิบอะไรไม่มี
นะครับจะคงคงไม่มีการแต่งตั้งโค้ชคู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
ลูกอมโบตานยาสีฟันคอนเกตสบู่วิเศษ
เบื้องต้นได้คุยกับทอมไว้แล้วว่า
เฟจริงจริง
ในแมตช์วันพุธที่จะเจอบางกอกเนี่ยคงยังไม่ทัน
จริงก็ต้อง
นะครับซึ่งโค้ชคนใหม่คงคงจะยังมาไม่ทัน
ฮานะไอฮาชิ
ก็ให้ทองคุมทีมไปก่อน
เล่าให้พี่ฮา
เอ้ย
แล้วกันในส่วนของ
นะฟังซิว่า เราไปดูไดโนเสาร์มาตัวมันใหญ่มากแค่ไหนนะบอกให้
แมตช์วันเสาร์ ถ้า ถ้าโค้ช
อันนี้ก็รู้
พี่ฮานะฟังด้วย
ก็จะเริ่มคุมตั้งแต่วันเสาร์เลย
อยากรู้ว่าน้องจะเล่าว่าไง
อืมแสดงว่าอ่าชัดเจนจากพี่ต้นแล้วว่าแมตช์
มันเป็นไง
นั่ง
วันพุธที่เราจะ
มันเป็นยังไง
เย็นเย็น
เจอ กับบางกอก
ไดโนเสาร์อะ
เย็นเย็น
เอรีโวเนี่ยจะเป็นโค้ชอ๋องทำหน้าที่อ่าเป็น
นั่ง นั่ง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนชั่วคราวเดียวไปก่อนถูกต้องไหมครับ
อาชิ แปรงฟันไหม
ใช่ครับก็จะให้ทองคุมชั่วคราวไปก่อนแล้วก็ต้องต้อง
ไม่แปรง
ไปไปวัน
บอกไว้นิดนึงว่าในเกมบอลถ้วยกับบางกอก
ไม่แปรงฟันนะ
มีผู้เล่นแน่นอนเพราะว่าในเมื่อเราแพ้ในบอลถ้วย
แปรงฟันไหม
ไม่
ไม่แปรงฟัน
ได้ เป้าหมายหลักของเราอยู่ที่บอลลีกเราก็อาจจะเก็บตัวหลักไว้เล่น
กินเนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกับอิ่มลูกแปรงฟันอะ
เกมวันเสาร์ วันพุธก็อาจจะเห็นทองคุมน้องๆลงสนามเราไม่แน่อาจจะลงสนามด้วยก็ได้
นั่นเล
ดูนอนส่ง
อ่าพี่ต้นแล้วอ่า
ไหม กลัว
ระยะเวลาผมถามเรื่อง
อะไรกลัวอะไร
น้องบอกกลัว
timing นิดนึงพี่
กลัวอะไรลูก
ระยะเวลาที่
น้องบอก
การเจรจาระหว่างอ่าสโมสร
กลัว
นะ
กับโค้ชใหม่สิ้นสุดลงเนี่ย
จริงน้องพูดจริง
น้องไม่รู้เรื่องน้องพูดว่ากลัวฮาชิกลัวอะไร
ใช้เวลานานไหมครับ
คือจริงๆหลังจากแมตช์กับ
คนดิ้งตก
ไหนไอ้จิ้งจกมันมีที่ไหนอะ
แม่สอดเนี่ยก็ทุกคนก็คงเห็นว่าผลงานเรา
มีไหมหาดิลองหาดิ
มันก็มี
หาจิ้งจกดิ
ฮาชิจิ้งจกแบบนี้หัวขา
เอเย่นหลายๆคนเนี่ยเริ่มส่งโปรไฟล์โค้ชมารวมถึงมีตัวของโค้ชเองด้วยก็โทรหาพี่โดยตรงก็มีก็ได้คุยไปหลายคนแล้วนะครับแต่จนถึงณ
เด็ด
อย่าทำดิน้องเลียนแบบ
วินาทีนี้ ยังบอกได้ว่าเรายังไม่ได้ตกลงกับโค้ชคนไหน นะครับทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยแล้วค่อยบอกพี่ๆว่าจะตัดสินใจเลือกใครเข้ามา
อ่าถ้างั้นแสดงว่าชัดเจนเลยนะพี่ต้นว่าณวินาทีนี้ยังไม่มีการเซ็น
อาจารย์
จิ้งจกทำหน้าอย่างนี้เหรอ
สัญญา แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะมีในเรื่องของการกำลังดีลกันอยู่คุยกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่กิน
จิ้งจกทำหน้าอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ครับถ้าในส่วนของการพูดคุยที่ก่อนหน้านี้เริ่มมาเป็นสิบคนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงกับใครสักคน
เอ้ยมีความสุขนะเนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวผมถามอาพี่จุ่มมีคำถามถึงพี่ต้นไหม
อืมเดี๋ยว่ล่วงเตียง
ปั่น
เห็นพี่จุ่มอยากสอบถามเรื่องสอง
อีหยังนะ
อ๋อไม่หรอกผมรู้ว่าบอสต้นเป็นคนรักจริง
เอาอาชิเจ็บนะอยากร้องเหรอ
จริงจักจักรักจริงๆอย่างเงี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยนะเออรู้กันอยู่
เล่นเกม เล่นเกม นะ นะ
น่าจิ
นะ
โฆษณาให้ช้าง
นะ
อ๋อ
แปรงฟันอ่ะแปรงฟันได้เวลาแปรงฟันละ
ไม่หรอกครับบอสต้นก็ตอบไปหมดแล้วไงว่ามีคุยไปก็ประมาณ
ไม่
ไม่อิ่มแปรงฟันไม่ได้อิ่ม
สิบรายใช่ไหมผมก็เชื่อว่าก็ ก็คงจะเป็นคนที่เราก็
ยายจิ๋วบอกว่าไง
ได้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 
น่าจะคาดคิดว่า วนๆอยู่เพราะมันมี
ได้
โค้ชที่
ได้ ได้
โปรไฟล์แล้ว
อย่าปล่อย
ในระดับไทยลีกสองไทยลีกหนึ่งรวมไปถึงอะไรก็ตามที่ที่ตามหน้า
อีกนิดเดียวจะล่วงเลย
ฮานะปล่อยฮานะจับอยู
สื่อที่ดูแล้วยังว่างงานอยู่แล้วพร้อมจะมาเลยเพราะ
่ ฮานะจับคุณแม่
คงจะไม่เลือกโค้ชที่มีงานอยู่แล้วไปดึงเขามา
ไม่ต้องตกใจ แล้วจับเป็นเสื้อ
ไหม เออนั่นแหละช้อยก็คือต้องเป็นโค้ชว่าก็จะมี
ตายไปแล้ว
เจ็บนะลูกมันสูงนะ
ใครบ้างเนี่ย นะดูไปดูนะ
น้องเลือดไหลเลยลูก
ไปทุกโค้ชที่สะสมครบประเสริฐนั่นแหละคุยได้หมดแหละ
เฮ้ย
จริงๆเล็งอิชิอิไว้ด้วยนะแต่แต่ดูแล้วน่าจะสู้เรา
ไหนนะเห็นไหม
โอ้น้องร่วง
ไอ้คำว่ารถโอ๊กเนี่ยรถรถเล่นๆเอาไว้ใส่เลขสอง
น่ารักมากเล ย โอ้ยโอ้ยน่า
ก็เดี๋ยวจะเสริมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือพี่คิดว่าถ้าเรามีโค้ชคนใหม่แล้วเนี่ยพี่อยากจะให้แฟนบอลเนี่ยให้เวลาโค้ชสักหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปเร่งกดดันว่าเฮ้ยอยาก
น่า รักมากเลยตอนนี้น้องไม่อยู่ก็น้องห้าม
อุ้มอุ้มปลาดันที่อยู่
ต้องให้เวลาเขาสร้างทีมบ้าง
เหรอคะ
เฮ้ย
กว่าทีมมันจะลงตัว
น่ารัก ขอหอมหน่อย
นม
ต้องให้เวลาเขาได้นักเตะที่ต้องการคือแบบ
กินนม
บอกใคร
กินนม
บอกใครคะ
เขาเข้ามากลางคันเนี่ยมันเสริมตัวผู้
กินนม
บอก
เล่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะประคองประคองไปก่อนแล้วก็เลขสองเนี่ยถ้าถ้าโค้ชอยาก
บะ
จะได้ใครก็มาพูดต่อรวมถึงอยากจะเอาใครเข้าใครออกเนี่ยก็เดี๋ยวรอ
บะ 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 ล
จนถึงูตอนนั้นก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าผลงานมัน
ก
แปรงฟันเลยไหม
ไม่ดี ค่อยมาด่าโค้ชกัน
นมนม
ช่วงนี้ให้เวลาโค้ชไปก่อน
ได้ครับได้ครับ
ไปก่อน
อ่าโอเค
หันไปก่อนร้อย
มีคำถามถึงบอสต้นไหมครับเดี๋ยวผมให้ให้คนละคำถามเลยสอง
นั่งไปก่อนนั่งไปก่อนหันไป คนดา
ตอน เขาปิดไมค์ไหมเหรอ
ไม่
อ๋อ
เป็นร้องไห้เลย เดี๋ยวมาด่าผมเดี๋ยวเดินป้วนเปี้ยนนะกล้องหลัง
คุณตา บ้า บ้า
<laughs> ทำไมทำได้
นอนนอน ปลาดู
เชื่อใจ
หน่อย
ในตัวพี่ต้นเนี่ยครับ
คุณแม่ดูก่อนดูนะว่าฉีฉีว่าฉีฉีการลืมการนะว่าฉีฉีคุณแม่คุณแม่คุณแม่ยืนอยู่ตรงกลางใช่ไหมลุกขึ้น
ว่า ว่าแกไม่ หวาน ไม่ค่อยถูกใจเลย เมื่อเมื่อวาน
ไม่ได
เมื่อวาน
แบบนี้ดูนะ
ผม้ทักแกไปตั้งแต่ตอนผมอะ
แม่หัน ว่าฉีฉีว่าฉีฉีการลืมไปนะว่าฉีฉีว่าฉีฉีว่าฉีฉี
นอนนอนนอน นอน
มันยังเคิมอยู่ตอนนี้บอกทักไปอะบอสยังไม่ใจ
การลืมไปนะว่าฉีฉี
บุญถึงบ้านแล้ว
กับกูเลยพี่
คุณแม่ดูนะ
ฮะอะไรนะ
บุญถึงบ้านแล้ว
ว่าฉีฉีว่าฉีฉีการลืมไปนะว่าฉีฉีว่าฉีฉี
ใคร
ผมก็ยังเชื่อนะว่าแก
ว่าฉีฉีการลืมไปนะว่าฉีฉี
เพลงอะไร
คนที่ดี
จีซีโอเค
คนที่สามารถที่จะพาเราไป
เอ้ย
ถึงฝั่งฝัน ซึ่งผมพูดเสมอว่า พี่ต้นเนี่ยเป็นคน
จะจะกินนมก็กิน
เดินไป
ออกแบบ
ก่อนนะ เดี๋ยวจะแปรงฟันแล้วนะฮาชิ
พี่ต้น
เอาไหม
สิ่งที่เราเห็นว่าเนี่ย
ไม่ใช่ เอานมไหมจะได้กินแล้วจะแปรงฟันละ
พี่ต้นก็ต้องเห็น
เอาไหม
ว่าฉีฉีว่าฉีฉี
เอาไหมลูก
การลืมการอัพว่าฉี
งานนี้ ปิดคลิป
โอเค เอฟแอร์
เอาไหมคะ?